โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน รอบรองชนะเลิศนัดแรก วันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อินโดนีเซียพบเวียดนาม ช่องถ่ายทอดสด ที สปอร์ต เจ็ด วันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที มาเลเซียพบไทย ช่องถ่ายทอดสด เก้า เอ็ม คอร์ท เอช ดี และ ที สปอร์ต เจ็ด หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ